นุ่มละมุนหวานหอมละลายในปาก เมนูนี้เรียกว่าเค้กข้าว ไปดูวิธีทำกันค่ะ น้ำตาล 10 ช้อนโต๊ะ น้ำ 3 ช้อนโต๊ะ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนให้น้ำตาลละลายนะคะ พอเมื่อน้ำตาลเย็นแล้วจะทำให้แข็งตัวค่ะ ใส่แป้งมัน 2 ช้อนโต๊ะ คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นตามด้วยน้ำมันรำข้าว 20 ml น้ำมันรำข้าวจะช่วยให้น้ำตาลไม่เกาะกันเป็นก้อนแข็ง เวลาผสมแป้งจะได้ผสมง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นพักไว้ก่อน มาเตรียมในส่วนของแป้ง แป้งข้าวเหนียว 2 ถ้วยตวง คั่วให้สุก เทลงในชามผสม จากนั้นพักแป้งไว้ให้เย็นค่ะ เมื่อแป้งเย็นแล้วเทน้ำตาลที่ผสมไว้ลงไป คนผสมให้เข้ากัน เมื่อน้ำตาลผสมกับแป้งจะทำให้น้ำตาลแข็งตัวขึ้นนะคะ ใช้มือบดเพื่อให้แป้งมีความร่วนซุยมากยิ่งขึ้นค่ะ นำมาร่อนให้แป้งละเอียดเข้ากัน เสร็จแล้วจะได้แป้งขนมโก๋ที่มีความชื้นกำลังดีค่ะ รสชาติและกลิ่นก็จะคล้ายๆกับขนมโก๋ที่เราเคยทานสมัยเด็กเลยค่ะ จากนั้นแบ่งเป็นส่วนนะคะ เพื่อนำมาผสมกับเมล็ดงา เมล็ดธัญพืชหรือผลไม้แห้งที่เราชอบค่ะ งาขาวคั่วบดหยาบ 3 ช้อนโต๊ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ ซื้อขนมก้อนเมฆที่เขาทำขายเขาจะใส่ปริมาณงาน้อยมากนะคะ ส่วนเราทำเองก็จะใส่งาเยอะเลยค่ะ จากนั้นใส่ลงในพิมพ์ แล้วกดลงให้แน่นที่สุดค่ะ เสร็จแล้วนำออกจากพิมพ์เตรียมนึ่ง งาดำคั่วบดหยาบ 3 ช้อนโต๊ะ ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ ในส่วนของส่วนผสมเมล็ดฟักทองจะเพิ่มน้ำตาลไปอีกเล็กน้อยนะคะ คนผสมให้เข้ากัน แป้งก็จะมีความเหนียวและหนืดขึ้นค่ะ จากนั้นใส่ลงในพิมพ์แล้วกดให้แน่น แล้วนำลงซึ้งเตรียมนึ่งค่ะ นึ่งด้วยไฟแรงใช้เวลาประมาณ 20 นาทีค่ะ พักไว้ให้เย็นแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นตามขนาดที่ชอบค่ะ ผิวที่อยู่ด้านนอกจะสามารถลอกออกได้แบบนี้ค่ะ เนื้อแป้งก็จะเบาบางฟูคล้ายๆก้อนเมฆเลยค่ะ ในส่วนของแป้งที่ผสมน้ำตาลเพิ่ม จะมีความเหนียวนุ่มเหมือนขนมโก๋อ่อนค่ะ สามารถหั่นเป็นแผ่นบางได้เลยค่ะ หากหั่นยากหรือว่าติดมีดให้โรยด้วยแป้งข้าวเหนียวคั่วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูขนมที่ทำจากแป้งข้าวเหนียว หอมหวานมันนุ่มลิ้นละลายในปาก สูตรนี้เป็นสูตรที่ปรับให้ทำง่ายขึ้นนะคะ โดยการใส่แป้งมันเข้าไป